เอ๊ะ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 อะไรอะไร
ว่าโลกตามใจไม่แรง
แล้วกูแรงกลางเป็นหมดเลยรูปมาเพราะกูว่ากลางกูจะแรงได้กูมาบนปลำลายไว้
ไอ้เจ้าเมืองไรแต่แรงครั้งไม่เป็นไม่บัดซี่ก้นเนอะ
แรงกลางร้อยกูอยู่ปัดลุงอ่ะว่ามันต้องมาลุงเดี๋ยวกูมาบ้ามันกูไม่ปลาตะลิดกู
ดัดจริตไม่ใช่ปลาจริต
เออ
แรงไม่โตกแหละเคลื่อนแต่แหละตึน ฮัดแรงครั้งก็มาไงตาคนเราเป็นผู้นำคนมันต้องมีวิจัยตัดข่าวไกลมองการมันไกลไกลไม่ใช่ใจตาสั้น เข้าใจไหมอ่ะภาษากลางมันต้องฮัดแรงต้องเรียนรู้ นี่เตือนว่าไม่ไม่เรียนรู้ไอ้ไรวันวันเตี๋ยวลบกำเลยว่ามากำคลิปมาแต่น้อยอ่ะ
ก็ปลา
อืม ไอ้เจ้าเมืองแล้วแต่ก็ประกาศแล้ว
เดี๋ยวใจกูละ อ๋อมันจะปลื้มร้อย
ไปได้มาแต่น้อยประกาศตัวละติเปแก่ตาย
เด็กร้อนมาอะไรบางนั่ง ไม่รู้ปลากัดเล่หรือ โบโบนู้ว่าตัวนี้ตุ่มได้เลยโลเออแล้วก็พัง ก็พังแน่นอนนี่ เราว่ากันก็พังมันต้องหนาเผื่อนนะใช่ไหม
เหตุใจที่ได้แพ้กันก็มั่ง
ไอ้ก็พังอะไรแต่แต่ว่าเดี๋ยวจะบงก็ต้องคน มันห่างๆว่าตัวก็รักที่ปนาน แปรเจ้าได้ใกล้วังกูเตียนว่า
เตี๋ยวแปลกแปลกกับเตี๋ยวเล่นปลากัด เหนื่อยไตแล้วกับเติ้น วันวันไม่ทำไรหิวแต่ขวดปลากัดนั้นนะ
อ๋อแล้วก็ปลาแล้วกูไปได้ไก่จนอ่า แรงบ้าว่ารู้เลย
ทำไรเป็นเจ้าเมืองทำไรประชาชนมันก็รบมั่งที่ ตอนนี้ทำไรไม่เข้าเหลืองไม่เข้าเรา คนเราทำไรมันต้องมีเหตุผลเลยทำไรต้องให้เข้าเหลืองเข้าเรา
โบเก่งนกลงในก้าวเรา กูไปร้อยเราก็เล่นปลากัดนี่ อ๋อมาบ้า มาเกี่ยวไหม
ไม่ตายแต่เหลืองปะนั้นนกกรงมันกูไว้ล่วงนั่นแม้แต่แล้วว่างไปแล้ว เลี้ยงตั้งเป้ใจไอ้ไรป่าจ้าจนไม่อัดพุดเลย
เดี๋ยวใช่อ่ะ
แต่อย่านึกว่าต่อไปเมืองใต้เราหรือว่าประเทศดินแดนของกระชาติการนี้มันต้องไปสู่ระดับอาเซียน ใช่ไหมอ่ะทีนี้โบรังมาเที่ยวเมืองใต้ลุยเม็ดเตเล่ตะ โบรังมาเที่ยวลุยเม็ดแต่เตแรกรังไม่เป็นแรกอังกฤษไม่เป็นแล้วทำพืชได้แรงอะเนาะ
เราไปเล่นร้อยกับมันละ อย่าพี่น้องเรานี่ บ้า
เตี๋ยวปรำอยู่ป่ะนั้น เดี๋ยวใจปากจ้อยไปต่อยเอารังไม่รู้ต่อยก็ใจ
หมอขอกูอ่ะคนเกี้ยวกูไม่จบเพราะกูคนรับรับไม่ไม่กบเลย
ใครออกแต่ละ
โบราณอ่ะนะ กูตามมาโมดิตีเจ้าตายไปต่างน้อยไปไปละน้อยกูอยู่ปากรอยแล้วนี่ กูตามโมดิตีล่วงพอดินวัดล่วงพอดินไปต่างน้อยมันว่าห้าโล ยกมือไหว้กูตีหนึ่งห้าโลว่ะ ปนในโจกูแท็กซี่เอาหลายบาทหัวมา ตั้มในบัตรกูได้ เรายืนหนาวกันกาแล้วว่าโลพนโยกู
เดี๋ยวเต้นกว้างเปลี่ยนเดี๋ยวจะมาแรงไรอ่ะ
กูเกลียดมันยอมละยิ่งงูเลยเวียน
มาอยู่ปะนั้นเดี๋ยวรบก็ต่างเป้ใจกับไก่ รบได้เป็น เต้นโรไม้นี่เมืองใต้เรานี่ต่อไปคนใต้ต้องไม่ตีโย
ไหนไปน้อยอ่ะ
แต่แรกเมืองนี้แต่คนจีนต่างเมืองแล้วนี่ คนจีนก็หญิงรวยก็เปิบเราก็ทำมาหากิน กกทำมาหาเก็บก็ได้ห้าบาทก็จ่ายสองบาทก็เก็บสามบาทอ่าคนใต้เราได้